สูตรน้ำเร่งดอกเร่งผลเร่งรากให้ใช้สี่อย่างนี้ เคยปลูกพืชผักใบงามแตกยอดดีแต่ไม่มีดอกมีผลสักที วันนี้มีสูตรน้ำเร่งดอกเร่งผลที่ใช้กับพืชผักทุกชนิดมาฝากกันค่ะ โดยเริ่มจากการนำกาแฟกระป๋องหนึ่งกระป๋องใส่ลงในแก้วผสม กาแฟมีไนโตรเจนสูงซึ่งช่วยเสริมการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของพืช ใบจะมีสีเขียวสด มีความแข็งแรงโตเร็ว และทำให้พืชออกดอกและผลที่สมบูรณ์ ขั้นต่อมาให้เติมน้ำสะอาดลงผสม ให้ครบ ห้าร้อย มิลลิลิตร เพื่อเจือจางกาแฟ จากนั้นให้เติมเครื่องดื่มชูกำลังตามลงไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องดื่มชูกำลังจะไปช่วยให้พืชผักสดชื่น เร่งรากไม่เหี่ยวเฉาง่าย นำไข่ไก่หนึ่งฟองตอกใส่ตามลงไป ไข่ไก่อุดมไปด้วยสารอาหารและวิตามินต่างๆมากมาย ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี เร่งดอกเร่งผลได้ดีเช่นกันค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วนำไปเทใส่ลงในกะละมัง โดยให้ผสมน้ำซาวข้าวตามลงไปอีก สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของพืชผัก กรอกส่วนผสมใส่ขวดสำหรับพ่นและใส่บัวรดน้ำเพื่อนำไปราดรดทางดิน ให้ใช้สูตรนี้ทุกๆ สามสิบ วันต่อครั้งในช่วงเช้า ซึ่งนอกจากไม้ผลแล้วยังสามารถใช้ได้กับผักกินใบ ผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับได้อีกด้วยค่ะ ทำใช้กันดูนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ